โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ที่อยู่ หนึ่งสองสี่ หมู่ หนึ่ง บ้านคึมใหญ่ ตำบลคึมใหญ่ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนทั้งหมด หกร้อยห้าสิบสาม คน แยกเป็นนักเรียนชาย สามร้อยสิบ คน นักเรียนหญิง สามร้อยสี่สิบสาม คน จำนวนครูและบุคลากร สี่สิบ คน ผู้บริหารสถานศึกษาคือ นายสุภวัฒน์ลาภสาร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคึมใหญ่วิทยา และนายดนุชัยมงคล ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนคึมใหญ่วิทยา คณะทำงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แกนนำหลัก สาม คน ได้แก่ หนึ่ง นายอุดรยอดมงคล หัวหน้ากลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน สอง นางสาวมลิดาบุตรมาศ หัวหน้างานรักษาวินัย และแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน สาม นายธีรพัฒน์คณาสาร ปฏิบัติหน้าที่งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงาน เจ็ด มาตรการ โรงเรียนปลอดบุหรี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาตรการที่ หนึ่ง นโยบาย โรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีนโยบายโรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมด โดยจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษร มีการตั้งคณะทำงาน โรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีข้อกำหนดไม่ให้บุคคลที่มาใช้สถานที่ของโรงเรียน สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณโรงเรียน เฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณโรงเรียน มีการสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร มีการส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วม ดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ให้สูบบุหรี่อย่างเป็นระบบ มีประสิทธิภาพ มีคู่มือในการช่วยเหลือนักเรียน ผ่านแอปพลิเคชันสตูมิส และส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน เช่น กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก และวันงดสูบบุหรี่โลก มีการดูแลให้นักเรียนไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น กิจกรรมวันประชุมผู้ปกครอง การเยี่ยมบ้านนักเรียน มีกิจกรรมร่วมกับชุมชน และส่งเสริมให้บ้านปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น กิจกรรมประเพณีบุญบั้งไฟ มีการระบุการห้ามสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในทุกพื้นที่ของโรงเรียน และมีมาตรการการลงโทษถ้ามีการฝ่าฝืน เช่น ติดป้ายประกาศโรงเรียนปลอดบุหรี่
ตัวบ่งชี้ที่ สอง การถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยการประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรที่ระบุการห้ามสูบบุหรี่ในทุกพื้นที่ของโรงเรียน และมีมาตรการลงโทษผู้ฝ่าฝืน คณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรภายในโรงเรียน รับทราบนโยบาย และมีส่วนร่วมดำเนินงาน เจ็ด มาตรการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผ่าน Facebook at GenZ เขื่อมใหญ่วิทยาสคูล เค ดับเบิลยู นักเรียนรับทราบนโยบาย และมีส่วนร่วมดำเนินงาน เจ็ด มาตรการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผู้ปกครองและบุคคลภายนอก รับทราบนโยบาย และมีส่วนร่วมดำเนินงาน เจ็ด มาตรการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
มาตรการที่ สอง การบริหารจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง การบริหารจัดการองค์กร มีการแต่งตั้งคณะกรรมการหรือคณะทำงาน โรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีนักเรียนอาสาสมัครเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ร่วมเป็นคณะทำงาน
ตัวบ่งชี้ที่ สอง การบริหารจัดการองค์กร มีการสำรวจสถานการณ์การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในโรงเรียน ก่อนและหลังการดำเนินงาน มีเครื่องมือในการสำรวจ โรงเรียนคึมใหญ่วิทยา มีการสำรวจสถานการณ์การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในโรงเรียน ก่อนและหลังการดำเนินงาน มีเครื่องมือในการสำรวจ มีการวิเคราะห์ข้อมูล สรุปผลการสำรวจ และมีการแจ้งเผยแพร่การสำรวจให้ครู และบุคลากรทางการศึกษาทราบทุกครั้ง โดยดำเนินการสำรวจคัดกรอง สาม ครั้ง คือ ช่วงเปิดเทอม กลางเทอม ปลายเทอม เพื่อติดตามผลการคัดกรอง และศึกษากรณีศึกษาของนักเรียน มีการวิเคราะห์ข้อมูล และสรุปผลการสำรวจ สำรวจ คัดกรอง สภาพปัญหาการสูบบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียน ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สอง วันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สาม วันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการเผยแพร่ผลการสำรวจให้ครูและบุคลากรรับทราบ มีกิจกรรมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างต่อเนื่อง ตัวบ่งชี้ที่ สาม การนิเทศ ติดตาม ประเมินผล มีการประชุมคณะทำงานเพื่อนิเทศ ติดตาม การดำเนินงานและแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น มีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงาน มีการนำสรุปผลการดำเนินงานไปใช้ในการพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงาน
มาตรการที่ สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง มีการติดป้าย โรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมาย บริเวณหน้าประตูโรงเรียน ตัวบ่งชี้ที่ สอง มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวบ่งชี้ที่ สาม ความพึงพอใจต่อการจัดสภาพแวดล้อม เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
มาตรการที่ สี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง สอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในการเรียนการสอนรายวิชาต่างๆ ตัวบ่งชี้ที่ สอง สอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ห้า กิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมศึกษาค้นคว้าอิสระ ไอ เอส สอง กิจกรรมชุมนุม Gen Z สาม กิจกรรมแนะแนว การแสดงพิธีเปิด กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ โดยชุมนุม Gen Z สี่ กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ห้า กิจกรรมรักษาดินแดน ตัวบ่งชี้ที่ สาม สอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในกิจกรรมนอกหลักสูตรจำนวน ห้า กิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมปฐมนิเทศนักเรียนใหม่ สอง กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง สาม กิจกรรมส่งเสริมวินัยเชิงบวก คุณธรรม จริยธรรม จิตอาสา สี่ กิจกรรมประชุมระดับชั้นเรียน ห้า กิจกรรมฟังเพลงทานข้าว ดนตรีสีขาว ต้านยาเสพติด
ตัวบ่งชี้ที่ สี่ มีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กับสุขภาพแก่นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน ตัวบ่งชี้ที่ ห้า ผลจากการดำเนินงานสอดแทรกในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร
มาตรการที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง การส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานกิจกรรม เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวบ่งชี้ที่ สอง การดำเนินงานของชมรม Gen Z อย่างเป็นรูปธรรม ตัวบ่งชี้ที่ สาม มีความต่อเนื่องในการดำเนินกิจกรรมของนักเรียน จำนวนครั้งที่มีการดำเนินงานในหนึ่งภาคเรียน ตัวบ่งชี้ที่ สี่ ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม
มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง มีกระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า มีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และหรือนักเรียนที่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า มีการให้คำแนะนำปรึกษาเพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า มีการประสานความร่วมมือกับบุคลากรอื่นในโรงเรียน เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า มีการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง มีการส่งต่อนักเรียนที่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ไปรับการบำบัดรักษากับหน่วยงานภายนอก มีการส่งเสริมให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง และหรือนักเรียนที่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และมีการส่งเสริมให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง เป็นผู้รับผิดชอบ โครงงานเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า
ตัวบ่งชี้ที่ สอง ผลจากการดำเนินงาน นักเรียนที่ยืนยันจะไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ผลการสำรวจพบว่า เมื่อสำรวจเจตคตินักเรียนทั้งหมด เพื่อยืนยันจะไม่สูบบุหรี่ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียนทั้งหมด ยืนยันจะไม่สูบบุหรี่ ตัวบ่งชี้ที่ สาม ความพึงพอใจต่อการดำเนินงาน นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการมีส่วนร่วมของนักเรียน ในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหกแปด ค่าเฉลี่ยคิดเป็น สี่จุดเก้าแปด และค่า เอส ดี คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด ผู้ปกครองมีความพึงพอใจต่อกระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ผู้ปกครองในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหกแปด ค่าเฉลี่ยคิดเป็น สี่จุดเก้าแปด และค่า เอส ดี คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด
มาตรการที่ เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง โรงเรียนดำเนินกิจกรรมบ้านปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ตัวบ่งชี้ที่ สอง โรงเรียนดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชน ตัวบ่งชี้ที่ สาม ความพึงพอใจของผู้มีส่วนร่วม วิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice สาม ประสาน สร้างโรงเรียนคึมใหญ่วิทยาปลอดบุหรี่ โดยใช้ คึม สูตรสำเร็จ สปช.
โรงเรียนคิดรูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เกิดกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ และมีคุณธรรมผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ คึม สูตรสำเร็จ สปช โดยมีครูเป็นผู้ให้คำแนะนำสั่งสอน ฝึกฝนอบรม เป็นการสร้างนิสัยให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่เรียนรู้ ใฝ่ทำดี และรักษาสุขภาพ การบูรณาการความร่วมมือสามฝ่ายหลัก เช่น นักเรียน ครู ผู้ปกครอง ในการเป็นเลิศ
K ความรู้ สร้างการรับรู้ ตระหนักถึงพิษภัย หนึ่ง กิจกรรม จัดกิจกรรม Gen Z ไม่สูบ สอง สอดแทรกพิษภัยในหลักสูตร สาม จัดทำสื่อรณรงค์ทันสมัย TikTok อินโฟกราฟิก บทบาทสามประสาน โรงเรียนเป็นผู้สอนและผลิตสื่อ บ้าน ชุมชน เป็นผู้ส่งเสริมและย้ำเตือน H Help and Care การดูแลช่วยเหลือ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน หนึ่ง กิจกรรม คัดกรองนักเรียน จัดตั้งคลินิกให้คำปรึกษาเลิกบุหรี่ ใช้เทคนิคบำบัดทางจิตสังคม บทบาทสามประสาน โรงเรียนให้คำปรึกษา บ้านเฝ้าระวัง และสนับสนุนการเลิก ชุมชนช่วยลดแหล่งเสี่ยง U Union ความร่วมมือ สามประสาน การสร้างเครือข่าย หนึ่ง กิจกรรม จัดตั้งกลุ่มนักเรียนแกนนำ Quit Runner สอง ประชุมสามประสานสปบทุกภาคเรียน สาม จัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมเฝ้าระวัง บทบาทสามประสาน ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง E Enforcement การบังคับใช้ สภาพแวดล้อม มาตรการที่ชัดเจน หนึ่ง กิจกรรม ประกาศใช้กฎหรือระเบียบที่เข้มงวด สอง จัดทำป้ายเขตปลอดบุหรี่ที่ชัดเจน สาม ครูเวรหรือนักเรียนแกนนำช่วยกันเฝ้าระวังและรายงาน Watchdog บทบาทสามประสาน โรงเรียนบังคับใช้กฎหมาย ชุมชนและผู้ปกครองไม่สนับสนุนการสูบ M Monitoring การติดตามประเมินผล ความยั่งยืน หนึ่ง การประเมินผลตาม เจ็ด มาตรการโรงเรียนปลอดบุหรี่ สอง การสำรวจพฤติกรรมการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ก่อนหลังการใช้นวัตกรรม สาม สรุปผลและถอดบทเรียนเพื่อปรับปรุงและขยายผล
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ คึมใหญ่วิทยา